นี่ทุกคนครับวันนี้เราเข้าป่ามาในจังหวัดพะเยากันอีกแล้วนะครับเดินเข้ามาปุ๊บก็เจอเลยเห็ดโคนแดงนะครับเดี๋ยวมาเก็บกันก่อนโคนแดงเก็บก่อนเก็บก่อนโอ้ยมันเริ่มบานแล้วนะครับเนี่ยเห็ดโคนแดงว้าวฝั่งนี้อีกนี่โอ้ตูมตูมหนึ่งดอกนี่ทุกคนเห็ดโคนแดงยังแข็งๆกรุบๆอยู่เลยนะครับเนี่ยอืมโหเจอเห็ดโคนอีกแล้วทุกคนเออนี่อุ้ยหอยทากกินสองตัวเนี่ยนี่เห็ดโคนที่เราได้เห็ดโคนครับนี่แล้วแล้วก็เดินมาเจอเห็ดระโงกอีกแล้วนะครับวันนี้นี่ทุกคนครับข้างหลังผมตรงนี้เป็นห้วยนะครับเป็นดินแดงเป็นดินกรวดนะครับแล้วก็เป็นห้วยเนี่ยอ่ามาเจอเห็ดระโงกอยู่ริมห้วยแบบนี้นะครับหนึ่งสองสามนี่ลูกเล็กๆเดี๋ยวเราปล่อยทิ้งไว้นะครับยังมีลูกเล็กๆอีกเนี่ยนี่ตรงนี้ลูกเล็กๆโอ้ยนี่สะกิดโดนซ่อนอยู่ใต้ใบไม้นะครับนี่ได้เห็ดระโงกริมห้วยตรงนี้นะครับนี่ครับทุกคนครับจังหวัดพะเยาในช่วงนี้ฝนตกเยอะมากนะครับแล้วก็อากาศชุ่มชื้นดีอากาศกำลังเย็นสบายน่าเดินครับเดี๋ยวมาหาเห็ดกันต่อโหทุกคนนี่นี่นี่โอ้ยเดินมาเจอเห็ดโคนนะครับนี่เห็ดโคนเห็นไหมเห็ดโคนแล้วก็เจอตรงนั้นอีกสองดอกนะครับนี่เดินตามมาดูนี่เห็นไหมดอกโตมากเห็นไหมครับเห็ดโคนดูดิโอ้ยเดี๋ยวมาเก็บก่อนเร็วนี่ทุกคนครับเห็ดโคนดอกโตมากเดี๋ยวต้องเอาตีนมันนะนี่โอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นโคนเห็ดโคนโอ้ ตีนมันอยู่ด้านล่าง นี่ โอ้โหตรงนี้สามดอก เดี๋ยวไปเก็บตรงนู้นต่อ มีตรงนี้อีกสองดอกนะครับทุกคน เอ๊ะจิ๊บนี่ มีอีกมีอีก นี่ โอ้โหเห็ดโคนดูดิ ดูดิโอ้โหดูดิ โอ้โหทุกคนเห็ดโคน เห็นไหมแล้วครับทุกคนครับเห็ดโคนที่ผมได้ในครั้งนี้นะครับโอ้ยดูดิ ดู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 โอ้ เห็นไหม ดอกโตมาก นี่ โอ้โหถือ ถือไม่หมดเลยนะครับเห็ดโคนครับเห็ดโคน อุ้ยใส่ตะกร้าไม่ได้ไอใส่กระแป๋งไม่ได้เต็มนะครับเนี่ย นี่ทุกคนเข้าป่าแป๊บเดียวได้เห็ดโคนขึ้นกระแป๋งแล้วนะครับ เห็ดละโงกเหลืองดอกจิ๋วอุ้ย โดนกิ้งกือกินไป นี่ เห็ดละโงกเหลือง โอ้โหทุกคนดูดิดูดิโอ้โหเห็ดละโงกเหลืองดูดิโอ้ มามาเดี๋ยวผมมาเก็บก่อนนะ เห็ดละโงกเหลือง โอ้โห ดูดิ เหลืองสดใสเลย โอ้โหลูกโต โอ้ยอันนี้มันโดนกิ้งกือกิน ขาดอุ้ยหัก ดูดิครับโอ้ยนู่นอีก เห็ดละโงกเหลือง โอ้ ดูดิเรียง นี่กลุ่มนี้เหลืองสวยเลยนะครับ นี่ เห็ดละโงกเหลืองกลุ่มนี้สวยมากเลยนะครับเนี่ย โอ้ ทุกคนครับวันนี้ในป่าจังหวัดพะเยา มีทั้งฝนตกมีทั้งแดดออกร้อนเลยนะครับแล้วก็ผมได้เห็ดเยอะมากๆเลยนะครับมีทั้งเห็ดแดงเห็ดละโงกเหลืองเห็ดละโงกขาวเห็ดโคนโดยเฉพาะเห็ดโคนเนี่ยได้ดอกใหญ่ๆเยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมกลับบ้านแล้วล่ะครับ นี่ครับทุกคนครับผมกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับและนี่คือผลงานการเก็บเห็ดในวันนี้มีเห็ดโคนแดงเห็นไหมล่ะครับนี่มีเห็ดโคนเห็ดโคนหลวงนะครับ เห็ดโคนหลวงเห็ดปวกตาบเนาะ นี่เห็ดโคนน่าจะเห็ดโคนดำนะครับแต่ว่าสีเขาซีดนี่ดอกโตมากๆนี่ ได้โอ้โหอุ้ย เห็นไหม โอ้ดอกโตมากแล้วก็มุมนี้เป็นเห็ดแดงนะครับแล้วก็นี่เป็นเห็ดละโงกเห็ดละโงกเหลืองเห็ดละโงกขาวนะครับ เยอะเลย นี่ นี่คือผลงานการเก็บเห็ดวันนี้ครับ